สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องไอ้หนุ่มรถขุดครับผม ไปพี่น้องมื้อนี้ ย้ายรถคือเก่าครับ ไปเบิ่งดูย้ายคันใดกัน เอ่อ ฮะ เดี๋ยวเอารถไปส่งเขาก่อน ยังไม่ทันได้กินอยู่ โห <laughs> ล่องลอยเมื่อคืนนี่ครับ นี่พี่น้อง แพ็คคู่ครับมื้อนี้ เออ ไปเร็ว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 ตื่น แพ็คคู่เลยเอ้าผู้ใดเฮ็ดตังเฮียเนี่ย ห้าบาทนี่นี่ นี่ครับไปลงใกล้ๆกันสองคันไปทีเดียวเลย เบอร์หกกับเบอร์สิบสองครับ เละครับรถกับบ่ได้ล่างโอ้ เสียเต้บอกเมื่อวานเอาไปย้ายรถใครมาไม่รู้นี่ ดูงัดหักเลยครับ โอ้ตายจังดิ เบี้ยวกดเบิดเลยบิดเบิดเลย ไปเดี๋ยวไปอ้อมไปฟังพุ่นดีกว่าครับ ยังไงอ่ะ อาการมันเป็นยังไง นี่แหละครับเงาก็ได้เปรียบครับ เรียบร้อย ไปเดี๋ยวสตาร์ทรถ กัน อึ๊บอู้แมงวัน โอเค เคลียร์ลมครับ ไปเดี๋ยวไปเบิ่งกันครับว่าไปลงในงานใดครับสองคันนี้ครับผม ไปเลยครับผม ซับนิ่มๆครับ ไป เบิ่งกันว่าไปลงงานใด มาแพ็คคู่เลยครับมื้อนี้ครับไปเอ่อใกล้ๆกันเนาะหน้างาน เลยกันบ่จักโลนะครับเลยไปทีเดียวสองคันเลย ข้านตีรถกลับมาอีกครับ นิ่งกิ๊บ ประมาณหกตันได้มั้งเพราะว่ามันสามสิบสองคันเนาะ เฮ้ยออกมาสิกัน เอาบ่อยู่เลยพี่น้องเลย เบื้องหน้าเบื้องหลังเลยครับรถก็ได้ ไปเดี๋ยวไปเจอกันอยู่พุ่นละครับใกล้ๆมองลงแล้วครับ รถโคตรหลาย ดูเธอนี่วัดใจเลยเนี่ย เล่นไปแล้วครับถนนเสร็จใหม่ๆพี่น้องนอนก็รออยู่นี่แหละครับเอ หนึ่งลายครับ ไปเดี๋ยวเขาจะด่าข่อย <laughs> เสียแจ็คเสียแจ็ค <laughs> ไปเดี๋ยวไปเข้าซีขวากันครับ เส้นนี้วิ่งไว้กันไม่ได้ดอกมันทางมันสวนกันแล้วมันแคบ ถนนก็ไม่ค่อยดีครับโยกโยก เดี๋ยวมันโดดรถครับเดี๋ยวมันโดดรถ งานเข้าเลย ไปครับผม โอ้ออกสามเลยครับนี่ ใจอ้ายสั่งมาแต่เมียอ้ายสั่งเมือ <laughs> ถึงแล้วครับผม หนางาน ไม่ เอาลงไว้นี่ก็ได้ <laughs> นิ่มๆสิ ไม่ไปจอดไว้พุ่น ประตูอ่ะประตูอ่ะ เอาเดี๋ยวไปเบิ่งคันต่อไปครับ อ่าอีกคันหนึ่งครับ มาแล้วครับหน้างานที่สองครับผม ส่งปั่นส่งคนงานเว้ยส่งรถแมคโครก็ได้ <laughs> ถ้าเงาก็นี่ที่ได้เอามาหลายคันก็นี่อยู่นี่บางส่งนี่ <laughs> โอ้เอามาลงใหม่บ่นี่ มาแล้วครับผมพี่น้อง เข่าบ่ได้ครับ ต้องรอเอกสารรถแมคโครอีกครับโอ้ยเลยได้ไปกลับรถ เขายังไม่ทันได้ยินอยู่ครับนี่ กลับรถออกมารอ โอ้โห จักตันนี่ตัวนี้ เวท โอ้บังเคนคันนี้ครับพี่น้อง ทาดาโน่บ่เนี่ย เหมือนถอดเวทแลน สองร้อยยี่สิบตันครับ ออดมายกอย่างอยู่พออีเมียเลย เดี๋ยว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 หามองจอดรถกันครับ มาพี่น้อง โห ตัวนี้ ทาดาโน่สองร้อยยี่สิบตันครับไปถามคนขับมาเมื่อกี้นี่ไปขออนุญาตเพื่อนแล้วเนาะ ไอ เพื่อนบอกว่ามายกไอ้น่าจะเป็นหม้อแปลงไฟครับ ตัวนี้ ส่วนเวทยุงหลังครับ อันนี้เวทมา สองทัลเลอร์ทัลเลอร์ละสองก้อนครับ สอเลิศเคน โอ้โห เดี๋ยวไปเบิ่งกันว่ากี่ปอก หนึ่งสองสาม สี่ห้าหก เจ็ดปอกครับผม สอง สี่หกแปดสิบล้อใหญ่ครับ อืมจำจำเลย ถ้าบ่รู้ว่าจิอยู่ได้ทันเอ เพิ่นตั้งขาบ่ ใหญ่จริงใหญ่จริง ถ้าเอาเวียดใส่มานำกันน่าจะน้ำหนักเกินครับแบกมาเลยแหละแต่เบิ่งตรงนะ ขนาดเวทก็มาสองก้อนก้อนละ ก้อนละกี่ตันเนาะนี่เนาะมาสองก้อนใช้เรือละสองก้อนนะครับ แล้วก็มีแผ่นเพจ ตั้งขามานำ เรียบร้อยครับพี่น้อง เอารถลงเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ นี่ สองคันเนาะเช้านี่ก็แต่ยังไม่รู้ว่าจะมีงานต่อหรือเปล่าอ่ะคลิปนี้ก็ที่ประมาณนี้แหละครับพี่น้องครับขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมจนจบคลิปนะครับ บ๊ายบายครับผม